มันออกไปภายนอกให้มันมีกำลังอยู่ภายในเพราะสติอยู่กับภายในมากๆในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีหรือฐานจิตก็ดี กายเวทนาเนี่ยเมื่อฝึกสติอยู่ในฐานกายเวทนามันก็ได้จิตแล้วก็มันก็เห็นตัวผู้รู้ขึ้นมาเองเลย แต่ผู้รู้นี้จะเสวยทุกขเวทนาบ้างเสวยสุขเวทนาบ้างเสวยอุเบกขาเวทนาอทุกขมสุขเวทนาบ้างเนี่ยมันก็ เราก็รู้อยู่ เราจะดูที่ฐานจิตก็ได้ถ้าเราภาวนาพุทโธจนถึงผู้รู้แล้วก็เอา แล้วก็ยกจิตเนี่ยสู่พระไตรลักษณ์ทีหลัง พอศีลนี่คือความเป็นปกติเนี่ยเรากำหนดให้มันเป็นปกติในท่านั่งนอนยืนเดินเนี่ยเราประคองอารมณ์ให้ได้เนี่ยเขาถึงได้บอกให้ยืนชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปเนี่ยแล้วก็จากนั่งจะเป็นยืนจากยืนจะเป็นนั่งก็ดีหรือจะเป็นเดินก็ดีต่อให้มันต่อเนื่องกันในอิริยาบถต่างๆเอออิริยาบถหยาบอิริยาบถย่อย ไม่ใช่ว่าเราจะมาจะปฏิบัติเฉพาะยืนอย่างเดียวนะ ในชีวิตประจำวันต้องนั่งนอนยืนเดินนะมันต้องเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะแต่เรามาฝึก นะดึงสติเข้ามา จากที่เราไม่เคยฝึกนะดึงสติเข้ามา เทคนิคที่การจะดึงสติเข้ามาให้ได้ให้ทรงตัวอยู่ได้นานก็คือต้องใช้ นะการเจริญสติให้อยู่จะสิ่งเดียวที่เดียวนานๆเนี่ยมันจะได้พลังพลังพลังของสมาธิเนี่ย มันจะได้เพิ่มมากขึ้นและเราสามารถประคับประคองนั้นให้อยู่ให้มันสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆแต่ด้วยการที่ว่าเราเวลาจะเปลี่ยนในอิริยาบถเราก็ให้เท่าทันในอิริยาบถที่กำลังจะเปลี่ยน แต่ถ้าว่าเคี้ยวข้าวเนี่ยกำหนดขากรรไกรเนี่ยขากรรไกรขยับไปขยับมาเนี่ยเราก็ต้องกำหนดคูอวัยวะเข้าคูมือเข้าคูมือออกเหยียดมือออกเนี่ย เราก็ต้องกำหนดในอิริยาบถ หรือเราจะดูลมหายใจเนี่ย ดูความรู้สึกกระทบปลายจมูกเราดูเป็นจุด ตลอดกองลมเนี่ยตั้งแต่ต้นเข้ากลางเข้า ปลายเข้าต้นออกกลางออกปลายออกเนี่ยมันสัมผัสอยู่ตลอดเวลาทั้งเข้าทั้งออกเนี่ยมันต่อเนื่อง ดูให้มันต่อเนื่อง ถ้าไม่ใหม่หยาบๆมันก็อาจจะดูเผลอพังบลืมมั่งอะไรไปตามอารมณ์เนี่ยเพราะสติสมาธิสมาธิยังไม่มีกำลังสติยังน้อยจำเป็นต้องฝึกสติ พอสติเป็นสติพละมากเข้ามันมีพลังของสติที่เราฝึกมามากเข้าสมาธิความตั้งมั่นก็มากเข้าเรียกว่าสมาธิพละ ศรัทธา วิริยะ นะมีความเพียรกำหนด ในฐานกายดูลมหายใจก็ดี นะมีเพียรความความเพียรกำหนด มีความมีศรัทธามีความเชื่อมีความเพียร นะจะจะกำหนดสติสติสติก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่เราก็เอาสติดูลมหายใจมากเข้ามากเข้าเนี่ยเอาสติ นะมันก็จะเป็นสติพละพลังของสติมากขึ้น สมาธิ นะความตั้งมั่นก็จะสูงขึ้นมีพลังสูงขึ้นตามลำดับแล้วก็ปัญญา ความแจ่มชัดเมื่อทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็จะเห็น นะจิตใจที่มันสงบอยู่ นะอย่างน้อยมันก็ปราบกิเลสอย่างหยาบนะจากลมหยาบเป็นลมละเอียดได้หรือจากกายหยาบที่นั่งแล้วปวดหลังปวดเอวปวดอะไรแต่มีอะไรมันก็ดับ ร่างกายก็โปร่งเบาเข้าไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราเจริญแค่สติสมาธิเฉยมันเกินไปแค่รูปฌานสี่รูปฌานสี่ยังเป็นอัตตาถ้าเราเดินเข้าไปเราน้อมเข้ามาภายในในฐานกายเนี่ย จนกระทั่งรายละเอียดมากเข้าเนี่ยมันก็ยังเข้าไปยึด อย่างน้อยมันก็ยังมีสัญญาเวทนาอยู่ เหลือแววแววเนี่ยคราวนี้จำเป็นละที่จะต้องปราบกิเลสด้วย นะตัวเห็นตัววิปัสสนาคือเกิดการกำจัดกิเลสละเอียดการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่ละเอียดนี้ออกไป อย่างเรานั่งสมาธิเนี่ยเรากำหนดฐานเวทนาเนี่ยจนกระทั่งจากหยาบไปสู่ละเอียดจากหยาบไปสู่ละเอียดจากหยาบไปสู่จนละเอียดสุดละ มันก็ยังเหลือแววแววอยู่ เราให้มองดูในช่องท้องเราเลยมีน้ำย่อยออกที่ชัดชัดไหมหรือว่าสั่นละลิกละลิกละลิกไหม หรือมีใจเต้นไหม เราก็เอาเอาสติดูว่าเบนจากสติจากอัตตาที่สูงที่สุดให้ไปที่สัมปชัญญะนี่ สัมปชัญญะพอสติเราเบนไปที่สัมปชัญญะปุ๊บมันจะค่อยปล่อยละปล่อยวางจากการถือมั่นใน ฐานรูปกับนามหรือฐานกายเวทนาจิต เข้าไปสู่ฐานที่เรียกว่า ปล่อยวางอุปทานขันธ์ทั้งห้า เมื่อสติไปอยู่กับสัมปชัญญะอยู่กับการสั่นละลิกมากเข้ามันจะไปตัด การยึดมั่นถือมั่นไอ้ตัวรูปนามตัวนี้ อุปทานขันธ์ทั้งห้า ให้เห็นเป็นสักแต่ว่ากายเนี่ย แบบปล่อยวาง เห็นสักแต่ว่าจิตมาจิตถ้าเราเดินสายจิตตัวผู้รู้เนี่ยพุทโธเนี่ยจนกระทั่งถึงตัวผู้รู้เนี่ยเราก็ดูไปถึงจิตละเอียดที่สุดแล้วเราก็ใช้อุปตัดอุปทานด้วยโดยการใช้สัมปชัญญะ สติดูสัมปชัญญะให้ชัดเจนก็คือยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ จนกระทั่ง มรรครวมตัวประหารถ้าเราดูเห็นรูปนามเกิดดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง นะมรรครวมตัวประหารเด็ดขาดอย่างแรงๆสักครั้งหนึ่งเรียกว่าเข้าสู่โสดาบัน นี่ก็บรรลุธรรมาภิสมัย ในการการบรรลุธรรมหรือการตรัสรู้ธรรมเป็นพระอริยบุคคลนั่นเองธรรมาภิสมัย เป็นนั้นเป็นการก็เรียกว่าเจริญศีลสมาธิปัญญาเราเจริญทางหนักไปทางศีลก่อนก็ได้แล้วก็มาสมาธิปัญญาเราเจริญทั้งศีลแล้วก็มันหนักไปทางสมาธิ นะให้เข้าสู่ฐานจิตแล้วก็ดูจิตผู้รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ การยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ก็คือพยายามที่เราเอาฝึกจิตให้เห็นความเกิดดับ ไม่ใช่เห็นผู้รู้เฉยๆรู้กายรู้จิตรู้เวทนาเฉยๆเนี่ยจากหยาบไปสู่ละเอียดมันยังรู้เฉยๆมันยังติดยังคาค้างเพราะเข้าไปยึดในอัตตายึดกายยึดเวทนายึดจิต แต่ถ้าเรามีสัมปชัญญะเข้าไปปุ๊บมันจะไปประหารให้เด็ดขาด ประหารขั้นแรกมันก็เริ่มเริ่มตั้งแต่เป็นวิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับเฉยๆตัดอุปทานค่อยๆตัดอุปทานจนกระทั่ง นะก็คล้ายว่าสติอยู่กับสัมปชัญญะชัดเจนและก็ต่อเนื่อง ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราเจริญแบบวิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับเลยเห็นเรายกมือจากความรู้สึกแล้วก็กระเทือนถึงจิต นะกระเทือนถึงจิตเห็นความแล้วเห็นใจเต้น นะเข้ามาสู่ส่วนของใจเต้นจากหยาบไปสู่ละเอียดจากความรู้สึกที่ยกมือจากหยาบเนี่ยเป็นสู่ส่วนละเอียดและส่วนละเอียดก็จะเห็นใจเต้นเห็นใจเต้นแล้วก็ดูใจเต้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงความเกิดดับของจิตก็คือใช้ การใจเต้นเนี่ยมาเป็นตัวปรุงแต่ง ทำให้เห็นความเกิดดับ แวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่งเพราะเราดูใจเต้นมากเข้าเดี๋ยวมันชัดเจนชัดเจนและต่อเนื่องแล้วก็มันเข้าสู่ส่วนของนามธรรมที่เป็นจิต แล้วก็ปรุงแต่งไปดูใจเต้นเนี่ยจนกระทั่งเห็นเป็นความเกิดดับของจิต พอเราดูจิตใจเต้นมากๆเข้ามันจะเกิดอึดอัดในทรวงอกเขาเรียกว่าฐานเวทนาอาจจะเป็นทุกขเวทนาสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนา แน่นหน้าอก แล้วก็ดูใจเต้นเข้าไปเรื่อยๆมันจะเครียดศีรษะ เครียดศีรษะซึ่งเป็นส่วนของสัญญาสมองด้านหลังแล้วก็เราดูใจเต้นต่อไปเรื่อยๆมันก็มาเครียดด้านหน้าก็เป็นส่วนของสังขารปรุงแต่ง แล้วในที่สุดก็มันก็จะออกมารอตามทวารต่างๆทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเตรียมตัวแล้ว แล้วดูใจเต้นต่อไปดูให้ความรู้สึกให้ชัดต่อไป สติสัมปชัญญะชัดต่อไปเนี่ย มันจะโปร่งทุกทวารเนี่ยก็เลยก็เห็น ตัดอุปทานในรูปนามได้อย่างหยาบๆก็เรียกว่าเห็นวิปัสสนา วิสมาวิปัสสนานี่เอง ที่คู่ควรเนี่ยจะทำให้ปราบกิเลสละเอียดได้ เราดูต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะกระเทาะร่อนมันจะกระทั่ง ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันคู่ควรกันเขาเรียกว่ามรรคสมังคีหรือว่าการเห็นความเป็นปกติของใจเต้น เห็นความเกิดดับเนี่ย ที่ชัดเจนต่อเนื่อง ชัดเจนก็คือปัญญาจะเป็นปัญญาที่ว่ายังยังยังไม่ใช่ปัญญาโลกุตระยังเป็นปัญญาโลกิยะอยู่ เหมือนกับเห็นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยแล้วเราจิตจิตสงบแล้วเห็นความคิดตั้งอยู่ดับไปเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันก็ยังเป็น นะแบบพื้นๆอยู่ แล้วเราก็ดูให้เห็นความเกิดดับของจิตเลยมันจะกระเทาะร่อน แล้วเอาสติตรงสัมปชัญญะเข้าไปให้อยู่ในความรู้สึกเข้าไปเรื่อยๆโดยอาศัยใจเต้นเนี่ยแล้วก็เห็นความเกิดดับชัดเจนไปเรื่อยๆเนี่ยจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ย เราประคับประคองงานให้เป็นปกติเรียกว่าศีลเป็นอธิศีล และจิตที่ละเอียดที่สุดก็เป็นอธิจิต นะ นะแล้วก็เห็นรูปนามเกิดดับละเอียดมากเข้าจนกระทั่งเป็นอธิปัญญาเพื่อพอมันสมส่วนกันปุ๊บมักจะรวมตัวประหารเหมือนไฟพเนียง จุดดอกไม้ไฟวูบหรือประหารแบบชัดทั่วร่างเลยอะไรเงี้ย ประหารแรงๆสักครั้งหนึ่งจิตใจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยอันนี้เราก็เทียบได้เอง ตอนนี้เห็นกายสักแต่ว่ากายแล้วไม่เข้าไปยึดเป็นสัตว์บุคคลตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแล้ว เป็นสักแต่ว่ากายนะครับสักกายทิฏฐิการลังเลสงสัยไม่มีก็เห็นทุกความดับทุกข์เกิดขึ้นจริงๆ เห็นธรรมาภิสมัยจริงๆเห็นจิตที่ สะอาดสว่างสงบ นะรู้จักนิพพาน นะ รู้จัก เชื่อมั่นในพระธรรมพระพุทธในพระอริยสงฆ์แล้ว ไม่มีความลังเลสงสัยว่าจิตมันสะอาดเนี่ย ในขั้นหนึ่งเนี่ยรู้จักนิพพานสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปทปรมาสไม่ใช่ความลังเลสงสัย อาศีลพจน์ในทองทางที่ผิดมันไม่เข้าไปยึดในศีลพจน์ภายนอกแล้ว นะมันมีความเป็นปกติภายในแล้ว นะ เพราะฉะนั้นในการบรรลุคุณธรรมโสดาบันต้องอาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญาคู่ควรกัน